อย่ามายุ่งนะแม่ตีจริงๆแล้ว
ระดับอนุบาลอีกแล้วอ่ะ
กูเสร็จแล้วเพื่อน
เอาต้องลองไงไม่เคยแบบว่าวางสีไฟ ด่านนี้
โอเค
โอ้
พี่ยิมอยู่ไหนอ่ะขอไปแอบดูสิ
ไปไกลๆ ไปไกล
เฮ้ยยิมอย่าวางตรงนั้นดิ
อ้าว มีสองลูกเหรอ พี่ยิม
ใครมีสองลูกเอาลูกเดียวนะ
เออ
ชนะได้อะไรเนี่ยเพื่อน
เล่นเอามันมาได้เออ
จิบน้ำหน่อยไหมเพื่อน
เออ
<laughs> จิบน้ำหน่อยไหม
เขาว่าอะไร
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว คุณ มะเขือเทศครับหาได้เลยครับ
ครบกันยังครับทุกคน
อ่ะ ถึงแปดแล้วหา
ๆเปิดอยู่ในควย
เอ เอ ตรงไหนนะ
อุ้ย
เอตรงไหนนะ
ตลกว่ะ
เอ๊ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
เฮ้ยมึงต้องลองยิงดูเพื่อนต้องลองยิงดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มึงฟันไปแล้ว
มันเป็นพ็อป
อ๋อเหรอ ดีมบอกดีมวางง่ายๆ
ที่มันเป็นพ็อป
เอ๊ะนี่ของใครเนี่ย
ไก่ลากเอาไปซุกไว้ในจีนปิ้งจุบดาย
ของใครครับเนี่ย
ใครครับถือC-5ด้วยถือC-5ด้วย
ของดีมแน่เลย
ของดีมเอง
โอเคไปแล้วหนึ่ง
จุบดาย
เออ
ผมเป็นอยู่ตังกลางหรือศูนย์กลาง
โอเคต้าอยู่โซนไหนต้าแค่บอกแค่บริเวณ
อืม อยู่โซนเกิดนั่นแหละอยู่โซนเกิดนั่นแหละ
หาของไอ้ใต้ดีกว่า
อ๋อ
ไหนวะบัสมึงอยู่ไหนวะ
อ่ะอายุเกิดนี่ไงเพื่อน เกิดนี่ไง
พี่ยิมดู
อายุเกิดกูเหรอ
ดูตัวเอง มาเอาพกไปเล่น ดูตอนมันเปลี่ยนแม็กเลย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เย้ดูมันควงดิ
ควงมันเลยนะ นี
เอาเอาเอา
่
เอ๊ะ
แต่
เอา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 
เจ๋งอ่ะเอาไหนมา
ไปหาของยิมก่อนเปล่าหาของยิมก่อนเปล่า
แล้วเปลี่ยนกระสุนก็คืออย่างเงี้ย
ใจเย็นต้าใจเย็นเฮ้ยเกะกะว่ะ
พูดเหี้ยอะไรมึง
เรียนมาแบบฮาดี
แถวเกิดเหรอ
ใช่เพื่อนอยู่แถวเกิดเนี่ยแหละ เอ๊ะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่นะมึงหาของกูแล้วอาจจะเจอของยิมก็ได้
อ๋อของยิมมันบอกอยู่ตรงกลางคุณอ่ะ คิงบอกคิงอยู่ตรงฐาน
เออ กูอยู่โซนเนี้ยแหละกูอยู่โซนเนี้ยแหละแถวเนี้ยแหละ
แนน
ฮะ สรุปแถวแถวเกิดเนี่ยเหรอ
เออแถวเกิดยังไม่ถึงโซนกลางเพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
เออทั้งโซนเนี้ยโซนแดงอ่ะทั้งโซนเลย
กว้างไปไหม
หาเลย
กว้างไปไหม
อยู่ในทะเลอะ ไปดำหาเลย
เกิน
เอาคำใบ้อีกไหมเอาคำใบ้อีกไหม
เอาครับเอา
เอาไว้วางของ
เอาไว้วางของ
ใช่
เอาไว้วางของ เอาไว้วางของ เอาไว้วางของ
แต่ว่าต้องเป็นแบบพวกนี้โชว์
ถาดกะละมัง
มันมี Easter egg อีกอย่างหนึ่งคือมันมีกล่องอยู่ด้วยเพื่อน
มีกล่อง
มึงไม่ต้องตามกูหรอก <laughs> มันเห็น
เอาไว้วางของ มีกล่องอยู่ด้วย
เอหากันเจอไหมนะ
นี่ขนาดช่วยหาแล้วเหรอ
เฮ้ยต้าเอาเรื่องว่ะ
ยากเหรอ
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เนี่ย3 นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพลงนี้ใครเปิดเพลงใครเปิดเพลงอ่ะ
เวลาไป3 นาทีแล้วเนี่ย
ดีมดีม
เพลงนี้ไม่ได้ฟังนานอะ
ว่า
คิดถึงสมัยวัยเด็ก
มันซ่อนหากัน
ฉันไม่ใช่เทวดา
เป็นไร เอะ
อุ้ยมีปลาย่างด้วยนี่หว่า
เอบัสเอาไงดีนะหาเจอไหม มันเข้าไปไม่ได้เหรอตรงนี้ เอ๊ะหาคนยิ้มก่อนไหม กูใบไป3 วันแล้วนะ
ออกออกไปอาจจะง่ายก็ได้
ใบไป3 วันแล้วนะ
หาเพื่อนไป
กูใบไป3 วันแล้วนะ
เฮ้ย เกะกะว่ะถอยดิ
<laughs>
มีคนร้อนมีคนร้อน
พี่วัดฆ่าดีมดิหันมาฆ่าดีมดิ อยู่นี่อยู่นี่
ถึกจังเลย ไปไปไปหาของยิ้มก่อนเร็ว ไปเดี๋ยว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  เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหนอย่าเพิ่งยิงอยู่ไหนอะ
นี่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 เนี่ย
เราจะเจอ
อ๋อโห
กดเลยตายกดเลย
โอเคเหลือแต่ยิ้มละ
อืม
ไปตามไป
เป็นนี่เป็นโซนนี่เลยในครอบคุณในหลังคานี่เลยบ่ต้องออกจากหลังคาโฮงตรงกลางนี่เลย
โอเค
เนี่ยที่มันเป็นพื้นไม้เนี่ย
โอเคโอเค
อันนี้ก็บ่ต้องออก
โอเคโอเค
โอ้โห
นี่ตามันโอ้โหเว้ยแสดงว่ามันเจอแล้วนะนี่
แต่ว่าไอ้ตาบอกละ
เอออยู่แถวนั้นแหละเพื่อน <laughs> มึงไม่เห็นนี่มึงโง่มากเลย
โอ้โห พูดอย่างนี้
เห็นไหมถ้ากูหานะไม่เหลือ
เออเดี๋ยวตาหน้าหาเลยอ่ะขอกำ
เออได้ได้ได้
ขอกำ
เออได้เอากำเอากำ
ใบได้คนละสามอย่างนะ แผ่นไม้แผ่นไม้ทั้งแผ่นเลยเหรอยิมหรือว่าแค่ในหลังคา
ตาดีหน่อย
<laughs> ชอบตายดีนะ
จะหาที่วางซีไฟ
อ๋อ อาชิมาละ
เอ๊ะวัดเวลาจะหมดแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันเคยบอกว่าอยู่แถวนี้ไปไหนวะ
เดี๋ยวแถม1 นาทีเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวป้ายมันกับ1 นาทีสุดท้าย
เดี๋ยวพี่ขอเฉลยนะยิม เอ้ยยิมต้องใบแล้ว ใบแค่สองอยู่เลย
มันออกใบอีกอย่างก็คือพื้นไม้ที่ยืนเนี่ยที่ในรูปเนี่ยในรูปหลังคาเนี่ย ก็คือ ยืนอยู่ในนี้แล้วก็ระเบิดไม่ได้อยู่บนนี้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
โอ้โห
งงงวะ
พี่บัสต้องกระโดดลงไปในน้ำอ่ะ
โอ้โคตรยากเลยต้องบอก
แล้วก็ไป
ไม่ก็
สถานที่
ไป
คือ
ดียิม
มอง
ในนี้แหละก็คือยืนอยู่แถวเนี้ยแหละ
เออรู้แล้ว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 
แต่ระเบิด แต่ระเบิดไม่ได้อยู่ข้างบนไม้เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงที่เรายืน
โอเคมันก็ต้องอยู่ที่สูงใช่ไหม
ไอ้วัดมองสูงไปก็ไม่ดีนะเพื่อน อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
แต่ได้อยู่ที่สูงอยู่ที่ต่ำอยู่กับที่เขาย่ำนี่แหละพื้นนี่แหละ
อุ้ยเจอแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นของอันนั้นของอันนั้นของไอ้นี่
พี่ปาเช็ค
ของดีม
ประหารเต๊กอะดิ
เฉย
ยังไงอะวัดยังไงยังไง
ๆเอ้ยลบก่อนลบก่อนลบก่อน
บอกว่าอยู่แถวนั้นนะอยู่แถวนั้นนะอยู่แถวนั้นนะหาดี
เฮ้ยใครปาสโมกวะ เฮ้ยใช่ปะวะ เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วยิงเลยเจอแล้วยิงเลย
ใช่ปะวะ เออใช่ใช่เอ้ย
ไอ้เหี้ยใช้เวลาไป6 นาที
โอ้เอาเรื่องว่ะแล้วบอกว่าอยู่ตรงกลางไอ้ก็หากันตรงกลางอ่ะ
ๆอยู่กลางแล้วพอไงอยู่กลางแล้วพอ
ของใคร
อ่า
ของใครนานสุดในเนี่ย กูอะ
รีบๆเกิดแล้วดิมจะได้วินเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
อันดิอยู่เนี่ย
เฮ้ยตาหน้ากูหาว่ะเฮ้ย
Red team win.
น่ากลัวจัง